วัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดสมาชิกกลุ่ม Facebook กันนะครับผมโดยเว็บ KMMTH นะครับก่อนอื่นเพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับพิมพ์ค้นหา KMMTH นะครับลิงก์เว็บไซต์จะอยู่อันแรกเลยนะกดเข้ามาเพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้ลองแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆกดที่สมัครสมาชิกนะครับเพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลรหัสผ่านชื่อจริงนะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างด้วยนะครับผม หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับ เรามาเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยมองมาที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนนะครับก็จะเห็นนะเป็นแถบเมนูต่างๆอยู่นะครับรวมอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับติดต่อแอดมินก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับมองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับปุ่มเปลี่ยนค่าเงินนะครับแล้วก็ ตั้งค่าบัญชีนะครับผมแล้วก็ ยอดเงินนะครับสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับในช่องเขียวๆเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกอาจจะยังไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆจะกดที่ยอดเงินตรงนี้เลยก็ได้นะฮะหรือจะมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือก็ได้นะครับ โดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปด้วยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะ ก็จะมีช่องทางนะครับ QR code นะครับทุกธนาคารเลยแอปธนาคารแนบสลีปนะครับชื่อเพลง Power Wallet นะครับแล้วก็ Cryptocurrency นะครับผมสำหรับผู้ที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะ Bitcoin หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานเว็บไซต์ได้นะครับผม มองมาที่ด้านขวามือนะครับก็จะเห็นเป็นประวัติการเติมเงินอยู่นะครับ อยู่ด้านนี้ สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับ เป็นช่องทางที่ง่ายมากๆเลยนะฮะเพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงิน QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับง่ายมากๆเลยนะฮะเรามาเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับอยู่หน้าแรกนั่นเอง มาเลือกที่ Facebook ด้านบนนะครับมาที่หมวดหมู่และบริการนะครับมาเลือกที่หมวดหมู่นะครับเพื่อนๆหาคำว่าเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับ Facebook มาด้านล่างบริการนะครับก็จะมีเรทราคานะครับแล้วก็รายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับผมในวันนี้ผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์ของกลุ่มนะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่ม ยอดสมาชิกนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยโดยกลุ่มนะครับจะต้องเป็น Public นะครับหรือสาธารณะเท่านั้นนะครับที่มีรูปโลกแบบนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเป็นกลุ่มสาธารณะนะครับแล้วก็มีรูปโลกแบบนี้นะครับต้องเป็น Public นะครับเพื่อนๆต้องดูให้ดีนะครับไม่เช่นนั้นเว็บไซต์จะไม่สามารถเพิ่มสมาชิกให้เพื่อนๆได้นะครับผมด้านล่างช่องปริมาณนะครับก็ เป็นจำนวนยอดสมาชิกนะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่เพื่อนๆก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผม ใครเพื่อนๆเข้ามาที่หน้ากลุ่มนะครับมา copy ลิงก์กลุ่มนะครับ นำมาวางที่ช่องลิงก์ ใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100คนแล้วกันนะครับผมเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะฮะก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะฮะแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดส่งสั่งซื้อเลยนะครับผมเมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะเจอกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะถ้าหากเพื่อนๆนะครับต้องการจะ ดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม เว็บไซต์ก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเพิ่งกดไปกันขึ้นมานะครับสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นั่นเองนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไปนะหรือถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะดูประวัติทั้งหมดทีเดียวนะครับก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผมในหน้านี้นะครับก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับผม และถ้าเพื่อนๆนะครับพบปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้นะครับกดเข้ามาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่หรือหน้าแรกนะครับ เพื่อนๆจะเห็นปุ่มที่ติดต่อแอดมินอยู่นะครับกดเข้ามาก็จะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับก็หากพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้านะครับเกินกว่าค่าเฉลี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาขอเร่งความเร็วได้เลยนะครับหรือมาแจ้งได้เลยนะ และถ้าเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KMMTH นะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาแนะนำคนอื่นๆได้นะครับกดมาที่แนะนำเพื่อนนะครับมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับผมเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันนะครับ 5% นะครับเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะฮะ แล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้ากลุ่มกันดีกว่านะครับโดยตอนนี้ที่หน้ากลุ่มนะครับมียอดสมาชิกอยู่14คนนะครับเดี๋ยวเรามา refresh หน้าดีกว่านะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะฮะ ยังไม่ขึ้นมานะครับผมยังอยู่ที่14คนเหมือนเดิมอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องใจร้อนนะครับเดี๋ยวทางเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาแล้วดีกว่านะครับ มาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดสมาชิกขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆ จากเดิมนะครับมียอดสมาชิกอยู่ที่14คนนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น117คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเรากดกันไปที่100คนนะครับก็มียอดเกินขึ้นมาบ้างนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะฮะเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับผม ในวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ KMMTH ไปเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมแปะไว้ให้แล้วนะในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมเข้ามาใช้งานกันนะฮะสวัสดีครับ